รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ครั้งที่สอง ของนางกัญณภัค พิมพ์อ้น ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโคกท่า โรงเรียนบ้านนาเพียง และโรงเรียนบ้านเหมือดแอ่คุรุราษฎร์อุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านโคกท่า บ้านนาเพียง บ้านเหมือดแอ่คุรุราษฎร์อุทิศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลหนองตูม อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนทั้งสามโรงเรียน รวม หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเอ็ด คน ภายใต้การนำของนางกัญณภัค พิมพ์อ้น ผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนบ้านโคกท่า มุ่งพัฒนาผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม มีความรู้ เรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยี มีความสุขในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้อมูลของผู้รับการประเมิน นางกัญณภัค พิมพ์อ้น ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ปฏิบัติภาระงานตามกคศกำหนดเต็มเวลา คือปฏิบัติการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก วิชาแนะแนว และนิเทศการสอน เพื่อเป็นพี่เลี้ยงในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ใช้เป็นกรอบในการวางแผน และพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ส่งผลให้การพัฒนาคุณภาพการศึกษา เกิดความสมดุลในคุณภาพของผู้เรียน สามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อให้สามารถดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นปกติสุข สอดคล้องกับความต้องการของสังคม ชุมชน และเอกลักษณ์ของท้องถิ่น มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของผู้บริหารสถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง และชุมชน โดยมีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ โดยโรงเรียนมีการพัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้อย่างมีความสุข มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และมีความเป็นพลเมืองโลก นอกจากนี้ยังมีการพัฒนา ส่งเสริม และสนับสนุนให้ครูผลิตสื่อ นวัตกรรม ตลอดจนเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด โดยครูผลิตสื่อและเผยแพร่ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยใช้รูปแบบการนิเทศแบบกัลยาณมิตร และการนิเทศแบบเพื่อนร่วมพัฒนา มีการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนทางวิชาชีพ โดยใช้ พี แอล ซี เป็นฐาน อีกทั้งยังมีการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยการอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหา และพัฒนาสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนมีการบริหารจัดการสถานศึกษาที่เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้แก่ ด้านวิชาการ มีการศึกษาวิเคราะห์ความต้องการของผู้เรียน ชุมชน ท้องถิ่น นำมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดไปสู่การปฏิบัติจริงในชั้นเรียน โดยมีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น Open Approach Active Learning การเรียนรู้แบบโครงงาน การจัดบูรณาการชีวิตประจำวัน มีการส่งเสริมให้ครูผู้สอนทุกคนจำเป็นต้องฝึกฝนและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อก้าวไปสู่การเป็นครูมืออาชีพ มีการบริหารงานงบประมาณอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ ยึดหลักการบริหารมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ และมีการจัดอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ในการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เช่น กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด อีกทั้งยังมีการพัฒนาจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยจัดให้มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน มีเครือข่ายผู้ปกครอง และเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก เพื่อเฝ้าระวังป้องกัน และแก้ไขปัญหาผู้เรียน โรงเรียนมีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และนโยบาย โดยอาศัยการมีส่วนร่วม ทั้งจากครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กเรียนรวม โดยใช้รูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วม เค ที เอส Model โดยให้เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน โรงเรียนได้สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่ายต่างๆ และมีการให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร รวมไปถึงการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา มีการนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาใช้ในการออกแบบกระบวนการในการพัฒนาผู้เรียนและส่งเสริมครู ข้าพเจ้ามีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โดยใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี โดยจัดประชุมเพื่อศึกษาสภาพปัญหาปัจจุบัน และจัดทำกรอบแนวคิดมาเป็นแนวทางการพัฒนาครู จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ และจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างความเข้าใจและความตระหนักเกี่ยวกับการนิเทศภายในแบบเพื่อนร่วมพัฒนา มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีการสะท้อนผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการนำนโยบายในทุกระดับลงสู่การปฏิบัติอย่างสัมฤทธิ์ผล โดยข้าพเจ้าปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท อย่างเต็มความรู้ความสามารถ และปฏิบัติงานสำเร็จตามที่ได้รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพทุกครั้ง ข้าพเจ้าได้ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี รับผิดชอบต่อหน้าที่ กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีวินัย และรักษาวินัย จากผลการดำเนินงานที่กล่าวมาข้างต้น ทำให้โรงเรียนบ้านโคกท่า บ้านนาเพียง บ้านเหมือดแอครูราษฎร์อุทิศ มีผลงานเชิงประจักษ์ที่ภาคภูมิใจ ดังนี้